สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย RMS Win เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องก็มาเล่นเกมเทพเจ้าขี่ข้านอีกแล้วนะครับผมนะก็ทุน 10,000 นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวขอจัด spin bet 100ละกันนะครับ ก็จัด spin ที่ 5,000 ครับผมลุย step เดิม step เดิมนะครับผมนะ มาครับผมแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์เนาะครับเนาะ โอเคแรงลมดีมากองศาได้นะครับผมนะไปต่อเลยนะครับจังหวะนี้รัวๆไปเลยนะครับผมนะ โอ้ยแรงลมดีมากเลยนะครับผมนะเอาหมุนไม่กระตุกจังสีไปต่อเลยนะครับเนาะกดค้างแล้วปล่อย2 วิเหมือนเดิมนะครับมันเป็นสูตร <laughs> เกือบหน้ามืดแล้วครับพี่น้องไอ้ไปต่อครับผม <laughs> เกือบหน้ามืดไปหนึ่งทีสวยงามมา เอาที่หมุน18ไว้เลยแล้วกันนะครับผมนะแรงลมขนาดนี้ต้องหมุนไว้ก่อนนะครับผมนะโอเคผ่านได้ด้วยดีนะครับมาขอตัวคูณเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้ไปครับผม ไปครับผมกดข้างเพื่อจะเรียกเอาแรงลม <laughs> หวาดเสียวหวาดเสียวกดค้างแล้วปล่อยเหมือนเดิมนะครับไปครับผม โอเคถือว่าแรงลมไม่แรงมากนะครับผมนะก็พอหลินได้เยอะนะครับไปครับผม สวยๆงามๆไปเลยนะครับโอเคสวยงามปันเตียงเลยนะครับเนาะมาคูณ16ต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆนะครับเนาะ โอ้ยเสียวเสียว <laughs> ไปต่อครับผม มันชอบมาชะงักไอ้ตรงลูกศรนี่พี่น้องโอเครอบนี้ผ่านได้ด้วยดีนะครับผมนะ มาบาทเนี่ยขอตันไปเลยแล้วกันนะครับผมนะคูณ20ตันว่ายังไงพื้นที่มีเป็นร้อยไร่โอเคสวยงามมา ขอตัวหมุนตันไปเลยแล้วกันนะครับเอา20คูณ20ไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้บอนะครับพื้นที่เป็นร้อยไร่จังหวะนี้โอเคได้เหรียญครับพี่น้องเอ้ยเอาละนะครับผมนะ20คูณ20นะครับผมนะมา แตกบ่แตกเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว้าวไปหนึ่งครับผม มาแล้วมาแล้วเต็มเกียร์ครับผมสวยงามปานเตียงเนาะครับเนาะ มีต่อครับผมสวยงามมีต่อครับผมมีต่อครับผมว้ายเอาตัวเอมาพี่น้องตัวเอมาสิก็เต็มเกียร์ครับผมมาแล้วมาแล้วก็เต็มเกียร์อีกครับผมเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ28 spin โอ้ยเดี๋ยวว่าที่เข่าอีกนะครับผมนะเอาเปิดมาบางแรกก็รางวัลระดับซูเปอร์ไปอีกแล้วนะครับเนาะสวย ที่เหลือกำไรเนียนๆแล้วครับผมนะบอกเลยนะครับ <laughs> เอาเว้ารัวๆสิเนาะบัดนี้มาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมมีต่อบ่ ได้อยู่ครับผมบางนี่ Big win เนาะครับเนาะ เอา14,000ไปแล้วครับผมตอนนี้ ได้อยู่ ว้าวไปหนึ่งครับผมว่าแล้วทำไมมันหมุนเข้าง่ายจังนะครับผมนะ ถ้าหมุนเข้าง่ายๆอะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่น้องเอ้ยมันจะเป็นแบบ มันจะว่าวซะส่วนเยอะนะครับผมนะ กันยังบังยังไงก็ยังไม่เห็นออกนะครับเอาแต่ว่าคอมโบตอนอย่างยั่วเนาะครับเนาะ โอเคบางนี่ก็แตกอีกแล้วนะครับผมนะ รางวัลเมกาไปอีกหนึ่งทีนะครับ <laughs> อีกสักว้ายบอกนี่ก็เอฟเกียร์ครับผม3,600มาแล้วมาแล้วไปอีกหนึ่งที แตกอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> รางวัลเมกาอีกแล้วนะครับเนาะซูเปอร์บ่แตกเลยนะครับแตกแต่เมกานะครับผมนะ เอา22,000ครับผม โอ้ย ผมว่าแล้วมันหมุนเข้าง่ายประเด็นมันบ่แตกดีต้องมาได้22,000ดีแล้วมันบ่ให้ 0.00 <laughs> ได้อยู่ครับผม ครับโอเคสวยงาม 3,400 ไปดอกนะ A1 A1 โอ้ยได้อยู่นะครับผมนะ รางวัลเมกาอีกแล้วนะครับเนาะ 25,000 ไปแล้วครับผมตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ K2 ครับผม เอ้ย K2 แตกอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> Big win นะครับเนาะสกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับผมนะ มาแล้วมาแล้วบริกเอ๋เกียร์ครับผมสวยงามว้ายแตกอีกแล้ว <laughs> รางวัลเมกาอีกแล้วนะครับเนาะเอา32,000ไปแล้วนะครับผมตอนนี้เทพเจ้าขี่ข้านออกจากบาทเลยนะ บังยังไงเมียมาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมสวยมีต่อแท้แน่นอนนะครับมีต่อแท้แน่นอนนะครับเอาแล้วไงมีต่อปะโอ้ได้อยู่แตกอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> Big win นะครับผมนะสกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับ เอา มาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมมีต่อปะเอาแตกอีกแล้วครับพี่น้องก็สกิดเป็นโดนนะครับผมนะจังหวะนี้ก็ big win อีกแล้วนะครับเนาะ จบเรียบร้อยนะครับผมนะ <laughs> ก็ถือว่าจบที่380กว่าเท่านะครับถือว่าจบได้สวยนะครับเนาะอีกสักไม้แล้วกันนะครับผมนะเห็นว่ามันหมุนง่ายนะครับเนาะ อีกสักไม้แล้วกันเนาะครับพี่น้องยามนะครับผม มากับผมขอตัวคุณเลยแล้วกันนะครับแรงลมเราดีมากนะครับวันนี้นะครับเนาะ โอเคเห็นว่ามันหมุนง่ายอีหลีนะครับผมนะไปต่อเลยนะครับ หมุนง่ายอย่างนี้ต้องมาอีกแล้วครับเพี้ยนมันต้องมาอีกแล้วครับเพี้ยน <laughs> แต่ว่าผมเล่นเกมเทพเจ้าขี่คาดมาเนาะครับเนาะผมยังไม่เคยแตกพันเท่าใน1โบนัสเลยนะครับผมนะ โอ้ถ้าแตก 1,000 เท่านี่ก็เป็นแสนเลยนะครับ <laughs> โอเคเอาละครับผมนะ มาคูณ18ต้องมาแล้วนะครับหมุนง่ายขนาดนี้พื้นที่มีเป็นร้อยไร่ว่ายังไงก็หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผม มาซ้ำไปต่อยครับผม มันบ่น่าสิลงนะ เนาะพื้นที่มันบักหลายเมียพื้นที่เป็นร้อยไร่ให้เมียลงได้จังไดวะ ว่านับภาษาอย่างเนาะขนาดคูณ 18ยังลงได้เนาะครับผมนะอันเหลือกระตีดเดี๋ยวอันท่อขี่ตามหมานี่ยังเลี้ยนลงดำได้เสือนะครับ <laughs> โอเคนะ คูณ16ต้องมาแล้วในเพียนจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆนะครับงามๆงามๆนั่นแหละนะครับงามๆคูณ18มาครับผมกดย่ำๆรัวๆไปเลยนะครับจังหวะนี้อุ้ยเสียวๆมา จัดไปครับผม คูณ20ต้องมาแล้วนะเพียนโอเคครับผมมาเล่นเลยครับพี่น้องเอ้ยเล่นเลยครับผมหมุน8คูณ20ก็พอนะครับถ้ามันจะแตกยังไงมันก็แตกนะครับมา ก็อันดับแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมายก่ายกองเลยนะครับเอา 10,000 ผมคืนมาก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเนาะ <laughs> กว่าที่ได้เหรียญมานี่เสียไป10,000หมดเด้อ นั่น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 มาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมสวย เอ้ยแตกครับพี่น้องเอ้ยแตกครับผม เมกาเนาะครับเนาะบังซุปยังบ่ออกเลยนะครับผมนะ เอาเหลืออีก 4,400 ครับผมฟรีเกมในฟรีเกมว่ายังไง อุ้ยบ่ลงครับพี่น้องนะ เอา มาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมสวย เอาแตกอีกแล้วครับพี่น้องไอ้สกิดเป็นโดนสกิดเป็นโดนนะครับผม <laughs> 7,800ครับผมมาสปินสุดท้ายครับพี่น้องไอ้ได้บ่เนาะทุนก่อนนะได้อยู่ครับผม400มีต่อบ่ โอ้ เจ๊งครับผมเจ๊งครับผมบ่แตกแล้วนะครับผมนะ เอาโอเคครับผมก็ขอจบที่ 41,000เลยละกันนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วนะครับพี่น้องเนาะก็เอาละนะครับผม <laughs> ก็ได้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมนะแยกย้ายกันคือเก่าสันตัวนะครับเนาะไปหาเหรียญแนวใหม่สันตัวนะครับเนาะไปแยกย้ายครับผม